ฝีมือพารวย
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ฝีมือพารวยในช่วงที่ 3 กับผู้เข้าแข่งขันท่านที่ 3 นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะทำเวลาไปได้มากน้อยขนาดไหนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เมื่อกี้ดูแล้วเป็นไง คนที่ 2เป็นไง มีอะไรจะพูดไหม
รู้สึกว่าจะ ไม่มีครับไม่มีอะไรจะพูด
คิดว่าเราจะทำเวลาดีกว่าเขาไหม
จะ น่าจะดีกว่านะครับ
ขอให้เป็นเช่นนั้น
ครับผม
เมื่อกี้คนที่ 2ก็พูดแบบนี้แหละ เมื่อกี้พูดแบบนี้เลยแล้วก็ทำเวลาไปเกือบ5 นาที อย่าลืมนะครับเมื่อกี้เห็นการผิดพลาดของเขาแล้วเสียบปลั๊ก ลืมหยิบคัตเตอร์
ครับ
ลืมหยิบสายฟันไฟนะครับผมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเวลาเดินนะครับ ก็เทปคัตเตอร์สิ่งสำคัญใส่กระเป๋าคุณไว้เลย ตั้งให้ดีอย่าให้ร่วง ตั้งให้ดีใจเย็นๆสบายๆตอนนี้เวลาเดินไปเรื่อยๆ เวลาสวยงาม ตอนนี้ไวมาก พันให้ดีและดูสายไฟให้ดีนะครับไม่ใช่หลอดที่ 1เอาสายไฟดวงที่ 3มาเสียบนะครับ ดีมาก เวลาสวยงามมากตอนนี้เวลาเดินไปจะ1 นาทีแล้วนะครับกับหลอดไฟดวงที่ 1นะครับตอนนี้จะถึง1 นาทีแล้วนะครับไวครับ ไวนะครับ จะ1 นาทีแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กออกมา เสียบปลั๊กออกมาเปิดสวิตช์คัทเอาท์ โอเค หลอดไฟดวงที่ 2กำลังเดินทางมาแล้ว หลอดไฟดวงที่ 2เดินทางมาแล้วกับเวลา1 นาทีหน่อยๆ หลอดไฟดวงที่ 2จะติด เวลาไหนรอดู ตอนนี้หลอดไฟดวงที่ 2นะครับ อะไรนะ ถ้าตกรอบเอาหลานสาวคืน เดี๋ยวเจ๊เจอผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ๊เจอผม ตอนนี้นะครับ หลอดไฟดวงที่ 2นะครับกำลังจะติด เชียร์หลานเขยใช่ไหม เชียร์เลยเชียร์พูดเลย อ้าว ดูให้ดีดูให้ดี ดูให้ดีเสียบให้ดีเปิดสวิตช์ด้วยเปิดสวิตช์ด้วย ติดหรือยังอะสวิตช์เปิดหรือยังอะ โอเค ตอนนี้เวลาผ่านไป2 นาที 10 วินาที คุณจะต้องทำให้ไม่มากกว่า3นาที43วินาที ตอนนี้เวลาเดินไปอยู่ที่เฮ้ยเวลาโอเคเลยอะ เวลาโอเค ไม่สามารถบอกได้ เวลาดีมาก คุณทำไงก็ได้อย่าให้เกิน3นาที อย่าให้เกิน3เปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ พร้อมแล้วหยุดเวลาหยุดเวลา ผมประทับใจในลีลาของคุณเอ้าดวงที่2ดับ รอเล่น คุณเป็นผู้ชายที่มั่นใจตัวเองมาก ชิวๆสบายๆใช้เวลาไปดีมากกับเวลา2นาที57วินาที เอาละครับเราดูนะครับว่าผู้ชนะคือใครและช่วงหน้าครับมาพบกับพิธีมอบเงินรางวัล เอาละครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่พิธีมอบเงินรางวัลนะครับ และโอกาสต่อจากนี้ไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านผอ.ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองท่านโคสิทธิ์ถาวาระเชิญครับ เอาละครับและผู้ชนะเลิศรับเงินรางวัล 3,000 บาทคือ คุณอภิธานโตพวงเวลา2นาที57วินาที รับไปเลยครับยิ้มสวยๆครับมองกล้องยิ้มสวยๆ ครับผม เอานะครับ และอันดับ2เงิน 2,000 บาทนะครับใช้เวลาไป3นาที43วินาที คุณทวีปยิ้มคุณทอดครับ และท่านที่3นี้นะครับผมรู้สึกปลาบปลื้มใจกับเขามาก เขาทำเวลาไปได้สุดยอดมากครับเกือบ5นาที คุณจักรพงศ์กงกอง4นาที40วินาทีครับ 1,000 บาทนำไปใช้ให้หมดซะ เอาละครับขอกราบขอบพระคุณนะครับผอ.ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองนะครับท่านโคสิทธิ์ถาวาระปรบมือกับท่านสักครั้งครับวันนี้นะครับให้เกียรติมามอบเงินรางวัลนะครับให้กับผู้แข่งขันทั้ง3ท่านนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะลากันไปด้วยปฏิทินข่าวชาวฝีมือแรงงานนะครับและพบกันใหม่ทุกวันที่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปทาง Daily New TV กับรายการฝีมือพารวยอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับความจนไม่ชอบอยู่กับคนขยันวันนี้สวัสดีครับ
ปฏิทินข่าวชาวแรงงาน
เราได้รับนโยบายจากรัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะจากท่านรัฐมนตรีประเดิมชัยสมทรัพย์ให้เร่ง ฝึก แรงงานเราให้มีทักษะภาษากรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงได้เร่งสอนหลักสูตรหลายภาษานะฮะได้แก่ภาษาอังกฤษเบื้องต้นนะฮะภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียภาษาจีนกลางนะฮะ กับแรงงานนะฮะโดยสอนในวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ จำนวนทั้งสิ้น30ชั่วโมงนะฮะ นอกจากนั้นใน ตามต่างจังหวัดซึ่งเรามีศูนย์อยู่ทั่วนี่ก็มีเปิดสอนภาษาอังกฤษนะฮะภาษาเกาหลีนะฮะ ท่านผู้ใดสนใจก็เชิญไปติดต่อได้นะฮะเพราะว่า เรื่องภาษาเนี่ยจะต้องผู้เรียนเนี่ยต้องมีความสนใจนะฮะแล้วก็อยากที่จะเรียนนะจึงจะประสบผลสำเร็จนะฮะก็ขอเชิญชวนให้แรงงานไทยเนี่ยมาเพิ่มทักษะภาษาของตนเองเพื่อที่จะ ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติได้นะฮะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนกลางแล้วก็ภาษา อาเซียนด้วยนะฮะโดยเฉพาะอย่างเช่นว่าถ้า จังหวัดหนองคายเนี่ยผมก็สั่งให้สอนภาษาลาว นะแถวตากก็ให้สอนภาษาพม่านะฮะแถวสระแก้วก็ให้สอนภาษากัมพูชานะฮะเพราะว่าข้าราชการของผมบางคนนี่พูดภาษาเหล่านั้นได้นะฮะก็เอามาเป็นครูสอนด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเป็นข่าวดีที่รัฐบาล เกาหลีโดยโคเอกาเนี่ยได้ส่ง volunteer มาสอนภาษาให้เรา4คนนะฮะแล้วก็จะส่งมาให้เรื่อยๆแม้แต่พม่าภาษาพม่าเนี่ย เราก็ บางทีต้องใช้ครูที่เป็นชาวพม่านะฮะเราก็ ขอให้เขาได้ส่งคนมาช่วยนะเพื่อนอกจากนั้นภาษาแล้วเนี่ย ก็เราก็แถมเรื่องวัฒนธรรมด้วยนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คนไทยคิดอีกอย่าง ต่างชาติคิดอีกอย่าง เราจะต้องให้เยาวชนเราเนี่ยเรียนรู้ถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมภาษาแล้วก็อยู่ร่วมทำงานร่วมกับเขาได้นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเรายังได้ฝึกให้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะที่ฝึกไปแล้วเนี่ยก็มีโรงพักพญาไท พระโขนงนะฮะดินแดงนะฮะแล้วก็ทางบชน.นี่กำลังจะขอมาอีกนะฮะ เราฝึกไปรุ่นหนึ่งก็ประมาณ150คนนะฮะก็ให้เป็นภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่จะ communicate สื่อสารกับ ชาวต่างชาติได้ครับ ต้องยอมรับว่านวดแผนไทยนะฮะหรือสปาหรือว่า เรียกว่าการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมเนี่ยนะฮะโดยภูมิปัญญาไทยเนี่ย เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีมูลค่าของไทยนะที่น่าจะส่งเสริมนะฮะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยวิทยาลัยแรงงานเนี่ยนะฮะก็ได้วันนี้ก็ได้จัดมีการสอน ระดับ2นะฮะเรียกว่าเป็นการส่งเสริมสุขภาพ แบบองค์รวมนะจำนวน60ชั่วโมงให้กับ ผู้เข้ารับการฝึกนะฮะเพื่อที่เมื่อจบแล้วนี่ก็ไปประกอบอาชีพได้ทันทีเลยนะฮะ
ฝีมือพารวย
<laughs>